สวัสดีครับวันนี้ลุงดำพามาดูกังหัน แต่สิ่งที่ถูกใจก็คือเสียงดัง เขาจะมีการตีดังป๊อกป๊อกตลอดเวลา สวยมากนะ ฝั่งนู้นก็เป็นกระเดื่องตำข้าวนะครับ แต่ก็ใช้แรงตีหรือกระเดื่อง จาก มือจากอะไรนะ ปั๊มน้ำจะอยู่ใต้แท่นนะครับ แต่เสียงก็จะดัง เรียกร้องความสนใจได้ดีนะครับ แกนกลางของเขาเนี่ยจะใช้เหล็ก1 มิลนะหนึ่งหุนหนึ่งหุนนะครับ ใช้ มอเตอร์ปั๊มน้ำ นะครับ ใช้ไม้น่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่ที่ไม้เขาเรียกว่าชิงชัง ไม้ที่มีแก่นๆครับเรียกแก่น นะครับ แต่ทำสวยงามมาก ดูฝั่งนี้ หลักการทำมันเป็นกังหันน้ำ และแท่นหลัก อย่างนี้เรียกว่าเป็น ร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำของเขา ไอ้ตัวนี้ตัวทำตัวตีเห็นไหม เห็นไหมครับ ตักแล้วหล่นน้ำมันเป็นส่งเสียงให้ ได้ยินแล้วเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เรียกลูกค้าได้อย่างดีนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยว ดูกังหันที่รอดูแป๊บหนึ่งนะครับแล้วลองจับกังหันดูนี่ กังหันน้ำก็ทำอย่างนี้นี่ลองนะครับทำเหมือนกัน น้ำมันจะพุ่งมามีอ่างมีอยู่ข้างบนจะสูงกว่าข้างล่างนะ อันนี้มันจะมีแท่นรับมีบาทสองบาท มีน้ำให้น้ำออกนะครับ แล้วมันก็จะเสียงดัง สวยงามครับ เรียกลูกค้าเข้าร้านมีเสียง กระดิ่งมงคลนะครับเดี๋ยวกระดิ่งมงคลเราดู แต่ผมจะให้ดูกระดิ่งมงคลอีกทีนะครับ ดูอีกที นะครับนี่ เสียงเขา ค่อยๆดูนะครับนี่ แล้วก็หมุนมาปึ๊บปึ๊บสโลว์ช้าๆนะครับนี่ แต่ตอนนี้มันจะหล่นไปตีเห็นไหมครับนี่ช้าๆแล้ว นะครับนี่ พอหล่นไปตีดังป๊อก ตัวนี้เขาจะเจาะรูหน่อยหนึ่งเห็นไหม เจาะรูก็มีรอยผ่าตรงนี้ ผ่าตรงนี้ให้เกิดความเสียงดังนะครับนี่ นะครับนี่เราจะทำ แกนข้างล่างนะครับแกนใต้นี่ฝั่งนี้นะครับนี่ ครับนี่ สวยงามนะครับ แล้วพวกมีต่างๆก็มีพญานาคของพวกนี้ประดับส่วนง่ายๆ แต่นี่มันคือให้เกิดความเสียงดัง และสบายใจผมยังมองดูว่า หลักการทำหลักการตีเราดู เพื่อจะให้เป็นเขาเรียกว่า ใครมีฝีมือด้านช่างไม้ ได้ทำออกมาก็ดูดีเหมือนกันครับ สิ่งสำคัญก็คือใช้ไม้ มะค่าโมง ไม้แก่นอะไรที่เสียงดังๆเข้ามานะครับนี่เสียงดังๆนะครับนี่ นี่สิ่งสำคัญตรงนี้ดังต๊อกต๊อกมา เรียกลูกค้าได้ดีครับเขาจะมองว่าเอ๊ะ
ซื้อมานะกินได้เขากินได้ครึ่ง
อะไรจะ
กินป่ะนะ
เสียงดังขนาดนี้ นะครับนี่ มี ลูกตุ้มเสียงดังต๊อกต๊อกต๊อกแล้วครับน้ำก็พุ่งแรงด้วย นี่
เนี่ยมันจัดร้านนะไปได้นั้นได้แรงนะ
นะครับ
มีต้นไม้
ไปลองมาศึกษาลองทำดูครับ ใช้บกกลไกผมยังนั่งมองอยู่ว่าถ่าย นี้ฐานข้างล่างนี่ฐานข้างล่าง และก้อนหินในฐานข้างล่างก็มีไม้มีค้ำยัน และฝั่งนู้นก็จะมีตอหม้อรองรับเห็นไหมครับนี่ นี่แหละ ตรงนี้ไม่รู้ว่า ฐานตรงนี้ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรครับตรงนี้ ที่ชี้บอกตรงนี้ ไว้ตั้งอะไรหรือเปล่า อาจจะตั้ง วัตถุมงคลหรือเป็นอะไร นะครับ ถ่ายแล้วก็ดูชัดๆแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างในการทำแต่สำหรับคนมีฝีมือนะครับ งานไม้จะเป็นพวกไม้แข็งแรงพวกไม้ประดู่ไม้ชิงชันไม้มะค่านะ พวกแก่นๆหน่อยนะครับ แต่สิ่งสำคัญไม้พวกนี้อ่อนอย่าใช้นะครับ เพราะมันจะดูดน้ำแล้วมันจะผุไวนะครับ นี่ แล้วก็ อยู่ร้านโชว์ของโชว์หวยก็ขายพวกน้ำตกขาย ผีเสื้อผีสู้อะไรต่างๆนะครับสวยงามนะครับนี่ ลุงดำก็ชอบนี่แหละครับ เอาไปทำเยอะๆเยอะๆเพื่ออะไรเนี่ย นะครับคนฝีมือประดิษฐ์ประดอยได้ก็ทำไม่ยากครับ แต่สำหรับคนเป็นช่างไม้นะครับนี่
ให้ไป 25%
นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ จากเศษไม้เล็กๆน้อยๆเอามา มีมูลค่าครับสวัสดีครับ